พระอาจารย์ครับ เหตุปัจจัยอะไร ทำให้เกิดมาเป็นพ่อแม่ลูก
ถามว่าแล้วคนเป็นพ่อแม่ลูกปัจจุบันมีโอกาสจะเกิดเป็นพ่อแม่ลูกกันอีกในอนาคตไหมก็มีโอกาสแต่ว่าไม่ใช่ทุกรายจริงๆแล้วเป็นส่วนน้อยด้วยซ้ำไปเพราะว่าจะเกิดเป็นพ่อแม่ลูกกันเมื่อมีระดับบุญกรรมใกล้เคียงกันแต่ชาตินี้พ่อแม่เป็นคนดีลูกเกเรชาติหน้าไม่เจอแล้วลูกตกนรกพ่อแม่ไปสวรรค์หรือว่าพ่อแม่เป็นคนไม่ค่อยดีแต่ลูกเป็นคนดีมากเลยได้มาบวชเรียนแต่เล็กทำความดีมาตลอดอันนี้ก็ไม่เจอกันเพราะไปคนละที่บางคนอาจจะนึกพ่อแม่ลูกต้องมีบุญใกล้เคียงกันแต่ทำไมเห็นพ่อแม่บางคนนิสัยดีมากเลยทำไมลูกมาเกเรหรือบางคนพ่อแม่เกเรไม่ค่อยดีเลยแต่ทำไมลูกมาแล้วเป็นคนดีเป็นเพราะคนเรามันดีมั่งไม่ดีมั่งพ่อแม่ที่ว่าเป็นคนดีนะบางทีเขาไม่ดีก็มีนะบางทีก็ไปกินเหล้าเมาก็มีนิสัยทั่วๆไปใช้ได้แต่ว่าเผอิญไปเมาพอดีตอนนั้นแล้วจังหวะที่กำลังมึนๆเมาๆอยู่แล้วลูกมาเกิดตอนนั้นพอดีลูกก็จะมีระดับจิตพอๆกับพ่อแม่ตอนที่กำลังแย่ๆนั้นออกมาแล้วทำให้ได้ลูกที่แย่เป็นอวชาตบุตรลูกที่แย่กว่านิสัยของพ่อแม่ดึงวงตระกูลให้ต่ำลงแต่พ่อแม่บางคนปกติก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เผอิญวันนั้นมีคนชวนเลยไปทำบุญใจสว่างใจชุ่มในบุญแล้วลูกมาเกิดตอนนั้นพอดีเลยได้เด็กที่มีบุญมาเกิดอย่างนี้ก็มีมันหลายๆเหตุหลายๆปัจจัยต้องดูกันให้กว้างๆและรอบคอบเจริญพร